สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายคลิปก่อน มาหอดการหอดงานแล้วนะคะ กว่าจะมาหอดกับบ่ายโมงแล้วค่ะ รถห้าง รถห้างอยู่สีคิว นอน นอนจะหรานอนแล้วนอนอีก นอนแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็นอน ตีลังกากับป้านันนาว มีคนหาเต็นท์ไม่เจอ
ซ้าย ก็หาไม่เจอไงเจ้าของเต็นท์เขาออก
ไม่
สวยแต่ว่ามีคนมา
หาเต้นบ่เจอแต่ว่ายืนอยู่นี่ได้บางหันเต้นแม่อยู่ไสวะ
อืม
นี่ค่ะเต้นแม่ เอาไปใช้มาละอาย
บอ บอเปียกย่างดีเพื่อไปพูดเป็นห้าวเต็นเขียวกลางอยู่ข้างตรงนั้น เขามาหอดแล้วมายืนบอกกับลูกแล้วลงเต็น ไปห้องไปของแล้วหรอ
ไม่ทราบ
ก็ลมเย็นดี
บ่ปากบ่เว้านำไผ
ฮะมากำลังเป็นโรคหัวใจหาความ
เป็นโรคหัวใจ
เดี๋ยวสิพาไปต้นผู้
คุณชายได้แม่ คุณชายบ่ไปบ่ แล้วล่ะบ่
เป็นหยัง
ใกล้สิแล้วแล้วยัง
แล้วแล้ว
จะไปบ่เมซอนนี่
เจ้าสิคนลั่งลงไง ไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ งึดหลาย
แขนก็อยู่ในร่างเบิด
ลีลาลีลา โอ้ย แม่ก็บอมไปหอดอเมซอนล่ะ กำลังจัดสถานที่นะคะ เร็วๆเร็วๆ เฮ้ยกินอิหยังนี่คือเหม็นแท้
เพราะปานเจ้าของของเจ้าของหอมได้เถิน
หอมแล้วเนาะ โอ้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  อืม แผนกเสียบขนก็เสียบขนนะคะแผนกจัดเวทีก็จัดเวทีคำผู้คำบ้านไอ้นางฟังเสียงสั่งน้ำลมเย็นเย็นบ่รู้แล้วกว่าจะเสด็จได้ <coughs> ผู้ใดบ่มีเวียกเดี๋ยวนี้สวัสดีค่ะบ่แม่นแม่กับบอมไปฮอดแล้วบ่บ่ทันได้กินข้าวบ่อาบน้ำมาแล้วยังอืมไสเขาอยู่ไสไสแม่กินข้าวกับหยังกันเอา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 
เอามาแล้วบ่ลูกครบแปดนาทีไป
มา มาแล้ว ครบแปะนะยังอยู่ค่ะ
หมอนเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะเตี้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยมาสูน
อ้วนพี่แบมทำหนู
อืม
อ้วนอ้วนพี่แบมทำหนูอ้วนไม่แล้วแต่แล้วแต่รถ
ทางนี้ก็มาขายฮะ
ซื้อถุงไปใส่สุกเผ็ดแล้ว
โอ
เผ็ดแต่เฮียกำลังสิพากันไปอเมซอนกำลังสิพากันไปอเมซอน
้ย นี่เด้คนที่จะเอาหมอนมาให้เธอ
น้องแก้มมาท่านเห็นค่ะ
ที่พี่ที่พี่เบิร์ดว่า
คนนี้บอกร้านค่ะเอาไปนั่งร้านค่ะไปจ้าจ้าเดี๋ยวไปอเมซอนกันค่ะขอบคุณนะคะ
ไปอย่าไปตำรถเพิ่นห่างเด้อน่ะ
ไปในสองทางแล้วคุณก็ได้ทั้งนี้ก็ได้ แม่จะไปทางนี้บ่ ฮะ ไม่หนีก็ได้ลูกไม่หนีก็ได้ ไปซื้อแม่ทุกน้อง ซื้ออะไรทุกคนซื้อหยัง
เจ้าของบอกว่าเจ้าของที่ซื้อไม่ให้เฮาแม่
ไปซื้อถุงน่อง
เจ้าของติดหนี้ถุงน่องเฮาเด้ออ้วน
ลืมเนาะ
ไปซื้อเลย
ฮ้อนอีหลีค่ะ เอาแม่ข้ามได้ผู้เดียว ข้ามมาเร็ว
เอาไปใต้ไงเดี๋ยวไปหา
สวัสดีค่ะ
ครับ
แม่ผู้น้อยๆเลี้ยงลูกสามคน ย่างต่อกันเป็นแถว คือเป็ด
อ้าวข้อหนาครับ เจ้าตัวตังเราบอกคนงาน
แม่นะหนูจะเข้าแป้งบ่ล่ะ <laughs> กำลังจะไปกินกาแฟนะคะ ขาแม่สองข้างจั่งสิส่ำขาอีพ่อ ขี่รถทัวร์ไปลงศรีสะเกษเลยได้บ่ ฟังเสียงสั่งนำลมเยินเยิน มื้อนี้ไอ้เปียกจะเลี้ยงกาแฟ มื้อนี้ไอ้เปียกจะเลี้ยงกาแฟ
น่าจะพาไปตั้งเหมือนนึง
ไม่ยากเลยสั่งให้เต็มที่ กินให้ที่
แม่วันนี้จะมีคนเลี้ยงกาแฟหนูด้วย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราครอบครัว A ทู บี นะคะ แล้วก็ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็อยู่หมอชิตสองหนองคอยนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาหาได้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ